พี่น้องเหรอ
ใครบอกพี่น้องนะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวัง
นิวถามว่าเฮียอยากไปห้าโมงหรือทุ่มครึ่งแล้วทำอะไรเราจะตอบอ๋อทุ่มครึ่งแล้วกันจองเรียบร้อยแล้ว
เป็นที่ราศี
ยังไม่ทันเลือกเลย
ผมเลือกเอง
ยังไม่ทันเลือกแล้วถามทำไม
ก็ไม่ทำไมบอกว่าระวังร้อนครับ
อุ้ยอุ้ย ทำไมร้อนเหรอ
ร้อน
นี่เขามีช้อนให้
ร้อนตรงนี้
ความเหงา เป็นเพราะเราเกิดมา
ไม่เป็นหัวนะ
ร้อนเลย
ร้ายร้ายมาก
ร้อนเล่นด้วยร้อน
เป็นเพราะเลือดหัวปีหรือเปล่า
กินก็อร่อย
เป็นความก็อร่อย แต่ว่าอร่อยไม่เท่า
ปลาเนี่ย
นูนิว
หรือว่าเคยกินกับอะไรเลยอร่อย ครั้งแรก
ทำไมรู้สึกปลามันหวานๆนะ
เขาโรยน้ำตาลหรือเปล่า
เพราะมันกับเฮียก็เลยหวาน
เทศกาลน้ำแข็งน้ำแข็งที่เขาสั่งน้ำแข็ง ถ้ามีโอกาสไปไปด้วยกันไหม ทำไมอ่ะ
ไป ไปด้วย
ไป
เฮียชอบไหม
ชอบอะไรอ่ะ
ร้านอาหารไงแต่ไม่ไม่รู้ว่าเฮียชอบไหมเพราะว่าเฮียไม่ได้ชอบกินปลาดิบขนาดนั้นแต่เมื่อกี้เฮียบอกว่าอร่อยผมก็ดีใจแล้ว
ชอบ ถ้าเราถ้าเราไม่ลองเปิดใจนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเราชอบขนาดไหน
ชอบอะไร
ปลาดิบ
ชอบปลาดิบเหรอ ทุกคนวันนี้ผมมีของมาให้เฮียด้วยดูแล้วอ่ะ มีของให้เฮียด้วย
ด้วย
จะบอกว่า
ครับ
กระดาษอะมาห่อให้
จริงไหมเนี่ย
บอกว่าบอกให้มาห่อเฮียก็คงอยากได้แหละมั้ง
มีอะไรอ่ะ ฟังเหรอ จริงด้วย ขอบคุณครับซื้อทำไม
ก็อยากให้มั้งอ่ะ
ขอบคุณครับโอ้ยน่ารัก ตอนแรกคือเป็นหัวใจใช่ไหมแต่หัวใจมันไม่อยู่ในกระดาษแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ในใจ
หัวใจใคร
ปลาม้าไง
หัวใจผมอ่ะ
ม้าปลาม้าอยู่ปลาม้าอยู่ ม้าปลาม้าอยู่ปลาม้าอยู่
โอเคอยู่ที่ปามาก็ได้
ขอบคุณมากครับ แต่
ใช่
คนเป็น
สลักด้วย
ต้องไปแ
C N แล้วก็เป็นรูปหมารูปแมวครับเก็บให้เลย เก็บเลย
ชอบนะครับได้
เก็บเข้ากระเป๋านูนิวครับแล้วก็เอากลับบ้านเลยไม่ให้เลย
ได้ก็ถ้ากลับบ้านก็แบบที่บ้าน
งั้นเราต้องเอากลับบ้านนะเพราะว่าเฮียจะได้ไปเอาที่บ้าน
คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอ ท่าทางมันคงจะเพลอรักเธอหมดใจ